ก็ได้ที่นั่งดีๆแบบนี้นะครับ เบาะนิ่มๆดู <laughs> นี่ครับเบาะแบบนิ่มนะครับ ครับทริปนี้เรามีพระนำนะครับทุกท่าน เพราะฉะนั้นปลอดภัยไร้กังวลนะครับนี่ครับ คุณปู่กับคุณหลาน
ของนักท่องเที่ยวนะครับผมก็จะมีโซ่นะครับเอาขึ้นมาคล้องด้วยนะครับผม
นี่ครับที่พูดถึงนะครับนี่คือครับ นี่คือตัวนี้นะครับ ครับเราออกเดินทางกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราชมความเป็นป่าของสวนสัตว์อุบลราชธานีกันนะครับ ยานแม่รอบเริ่มออกเดินทางแล้วนะครับทุกท่าน ไปกันเลย
แล้วก็สวนสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีของเราแล้วผมก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับผมก็สวนสัตว์ของเราแล้วผมก็จะมีในที่อยู่ประมาณ 1,217 ไร่นะครับ
โอ้ พันไร่เลย
ก็อยู่ในโครงการพระราชูปถัมภ์นะครับสวนสัตว์แห่งประเทศไทยก็ในโซนพื้นที่ในการแสดงของเรานะผมก็จะมีอยู่ทั้งหมด 15 โซนการแสดงนะครับก็โซนแรกของเรานะครับผมก็จะเป็นโซนของสัตว์กีบไทยนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด4ชนิดนะครับผมก็จะมีเก้ง กวางละองละมั่งนะครับผม
ทุกท่านครับ อันนี้เรียกว่าสัตว์กีบนะครับ คือเท้าเขาจะเป็นกีบนะครับ ทุกท่านครับ อันนี้เรียกว่า
ปล่อยได้ไง
กวางหรือเก้ง
ก็กวางนะครับผมจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด2ชนิดนะครับก็จะมีเนื้อทรายแล้วก็กวางป่านะครับผมเนื้อทรายก็จะเป็นตัวเล็กๆนะครับสีน้ำตาลเข้มๆแล้วผมก็จะมีเขาเฉพาะตัวผู้นะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ลูกของมันนะครับผมตัวนี้เป็นอีกตระกูลหนึ่งนะครับ
โอ้เหรอครับ ดู
ก็ส่วนที่อยู่ในป่านะครับผมด้านขวามือของเราเนี่ยผมอยู่ในกรงนะครับอันนี้จะเป็นกวางป่าตัวผู้นะครับผมตัวผู้กับตัวเมียนะผมเราจะแยกจากกันนะครับตัวเมียเราจะปล่อยเป็นอิสระนะครับผมอยู่ทางด้านนอกผมตัวจะใหญ่กว่าเพื่อนเลย
โอ้ตัวนั้นตัวใหญ่
ครับอยู่ในกรงก็คือตัวผู้นะครับเขาจะมีเขานะครับ โอ้เยอะเยอะเยอะนะครับ อยู่ในกรง
ตัวผู้กับตัวเมียผมเราต้องแยกจากกันนะผมเพื่อควบคุมประชากรของเขานะผมไม่ให้เยอะเกินไปนะครับ
อันนี้ตัวผู้นะครับตัวผู้
เขายาว
ตัวผู้โอ้ยสวยสวย
เดี๋ยวทางนี้ตัวเมีย
สวยเลยครับ
ก็ส่วนละองละมั่งผมละองจะเป็นตัวผู้นะครับส่วนละมั่งจะเป็นตัวเมียนะผมเป็นสายพันธุ์ของพม่านะครับ
อันนี้จะเป็นตัวเมียนะครับจะไม่มีเขานะครับ ไม่มีเขา
ก็สังเกตดูตรงที่สี ผิวของเขานะผมก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะผมใต้ท้องสีขาวนะครับโลงจะเป็นตัวผู้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวเมียก็จะมีเขาเฉพาะตัวผู้นะครับผม
โอ้ โอ
ส่วน้ที่เราเห็นก็จะเป็นตัวเมียนะครับ
อุ้ยมีลูกมันใช่ไหมครับตัวเล็กๆหรือไม่ใช่
ก็ส่วนน้องเล็กสุดของเรานะผมก็จะเป็นเก้งนะครับอยู่ในป่าด้านขวามือของเรานะครับผม
อ๋อเป็นเก้งอ๋อ
พ่อทางนี้
อ๋อ
ตัวสีน้ำตาลออกแดงๆนะครับผม
ไหนเอ่ย
นี่ตัวนั้นมาอยู่
อ๋ออยู่ในป่านะครับอยู่ในกรงแล้วตัวสีน้ำตาลนะ
ก็อยู่ตามใต้ร่มไม้เลย
ใต้ต้นไม้นะครับ นี่เลยนี่เลย
ไอตัวนี้มันมายืนดู มันดูเราเราดูมัน
ไอ้ตัวน้อยสงสัยว่ามาดูฉันทำไมหรือเปล่า
มาดูฉันหรือเธอมาดูฉันหรือฉันมาดูเธอ
เธอมาดูฉันหรือฉันมาดูเธอนะตัวน้อย นะครับมองเข้าไปในป่าข้างในนะครับจะมีตัวสีน้ำตาลอยู่นะครับสังเกตดู
ทำไมพ่อต้องพากด้วย
เอาพ่อภาคของพ่อตลาด <laughs> สนุกดี
ก็จะมีซิก้าแล้วก็บาลาซิงนะครับผม ก็ส่วนที่เราเห็นอยู่ทางด้านซ้ายมือของเราผมตัวหางเดียวอยู่นี้ผมนี่จะเป็นกวางป่าตัวผู้นะครับตัวนี้ผมชอบรังแกเพื่อนผมเลยจับแยกออกมาขัง
อ๋อ
ต้องแย่เพื่อน
อ๋อ ตัวนี้ตัวเกเร <laughs> ชอบรังแกเพื่อนเลยโดนแยกเลยครั้งเดียว
ตัวใหญ่
ก็ในโซนนี้นะผมเราก็สามารถแบ่งประเภทออกของเขาได้ง่ายๆนะผมก็ซิก้านะครับผมก็จะเป็นตัวสีน้ำตาลนะผมลายจุดขาวนะครับความสูงก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับผมไม่โตเท่าไหร่นะครับก็จะเล็กๆเลย
อุ้ยมันอยู่กันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
ระวังเด้อ
ก็สังเกตดูตรงที่หางของเขาก็ได้นะครับผมก็จะเป็นสีดำขาวนะครับนั่นจะเป็นซิก้านะครับผมมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมส่วนที่เราเห็นเป็นตัวใหญ่นะครับผมตัวผู้จะมีเขาตัวเมียจะไม่มีเขานะครับผมนั่นจะเป็นบาลาซิงนะผมมาจากประเทศอินเดียนะครับ
โอ้มาจากอินเดียเลย โอ้ย
เอ๊ะอยู่ด้วยกัน
โอ้เยอะเยอะเยอะ
ก็ส่วนตัวผู้ของซิก้านะผมเราจะขังอยู่ในกรงด้านหน้าขวามือของเรานี้นะครับผม
อืมครับครับ
เออ
ตัวผู้อยู่ในกรงไม่ปล่อยออกมานะครับ
เราจะไม่ปล่อยออกมาให้อยู่กับตัวเมียนะครับผมเดี๋ยวจะเกิด
เพราะ
การสู้กันเสียเปล่านะครับ
อ๋อจะสู้กันอืม อื
แต่ว่ามันก็ไม่ไปไหนหรอกมันก็นอนกัน
ม โอ้ย เดี๋ยว
กินนี่แหละหญ้านี่แหละค่ะ
ให้ลูกไอ้บีมา
เออให้ลูกไอ้บีมาโอ้โหมันยังอยู่ในท้องอยู่เลย
<laughs>
กำลังนอนแช่โคตรอยู่ตรงนี้นะครับ
บีเขามาบีอยากมีตัว
ข้ามเข้าหากันในแต่ละโซนนะครับผมแต่ก็จะมีบางชนิดนะครับผมที่เราปล่อยเลี้ยงเองตามธรรมชาตินะครับ ก็จะเป็นพวกเสือทรายและก็เก้งนะครับผมเราอาจจะพบเจอในระหว่างในการเดินทางของเรานะครับเราก็จะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับผมก็จุดจอดของเรานะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 จุดหลักด้วยกันนะครับผมจุดแรกของเรานะครับ ก็จะเป็นบ้านของเสือโคร่งอินโดจีนนะครับ จุดที่ 2 ของเราก็จะเป็นสวนนก จุดที่ 3 ของเราก็จะเป็นบ้านของฮิปโปแล้วก็จระเข้นะครับ ก็จุดที่ 4 ของเรานะครับผมก็จะเป็นสัตว์ทุ่งแอฟริกานะครับ ก็จะเป็นพวกเต่าตุ๊กตา เก้งเผือกแอฟริกายีราฟม้าลายแล้วก็สองเทศนะครับ เรานะครับผมก็จะเป็นบ้านของสิงโตนะครับ
ตัวปลอมอันนี้ตัวปลอม
ตัวผู้นะครับผมจะนอนอยู่ด้านบนโขดหินนะครับ ตัวเมียจะนอนอยู่ตรง ต้นไม้นะครับผมส่วนทางด้านล่างนะครับ
เห็นไหมปู่
อ๋อ
คู่นี้นะครับผมก็จะมีชื่อว่าเจ้าวีโก้แล้วก็น้องน้ำตาลนะครับผม
วีโก้ลองเรียกดิ
โกวีโก้
ตัวผู้จะมีแผงคอนะครับ ตัวเมียจะไม่มีแผงคอนะครับผม
อ๋อเจ้าวีโก้นอนเฉยเลยนะเจ้าวีโก้ เห็นตัวเดียวมีอีกตัวไหม
นี่ไงข้างล่างนี่ไงนี่ไงนอนอยู่ใกล้ๆกันอ่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคเห็นแล้ว
เออ
โอ้นอนอยู่ข้างหน้านี่เอง
ใช่
เนาะอ๋อตัวเมียไม่มีแผงคอเนาะ โอ้นอนสบายเลย
นอนเฉยเลยนะ
<laughs> นอนสบายใจเลยนะครับ
นอนแบบ
อือหือ
ก็นิสัย 90% นะครับผมของสิงโตและเสือโคร่งนะครับผมก็จะเหมือนแมวเลยนะครับผม
โอ้เท่มากเท่มาก เท่มากเท่มาก
เออนอนเฉย
เหมือนแมว
หนึ่งวันนะครับก็จะนอนวันละ15 ชั่วโมงถึง20 ชั่วโมงนะครับผม
เออส่วนใหญ่ก็จะนอนนะ
ตอนสวนมา แต่ในจุดนี้ผมมาจอดให้5 นาทีนะครับผมเพื่อลงไปถ่ายภาพของน้องนะครับ
ถ่ายรูป
มาแล้วครับเจ้าเสือโคร่งนะครับมาแล้วเสือโคร่งขาวนะครับทุกท่าน
คือขาว
ตัวเดียวเหรอโอ้มันเดินมาให้ถ่ายด้วยนะ
เขากำลังจะมาถ่ายรูปมาเล่นกับเรานะครับเลียปากมาเลย
เดินมาเลยอะ
โอ
ตัว้เดียวมั้งนี่แต่ว่านี่คืออุ้ยมันจะกระโดดไหมเนี่ยแต่ว่ามันกระโดดไม่ได้หรอกมันมีอันนี้กั้นไง
ไม่มาแล้วเขาไม่มาแล้ว เขาไม่มาแล้วเขากลับแล้ว กลับถ้ำ
นี่คนตัวแห้ง
แมน
ตัวเหลืองๆนั่นอยู่วางไหนครับปีนั้น ตัวใหญ่
เดี๋ยวมันจะ
ตัวนี้บ่เหลืองเลยตัวนี้
สวยงามนะครับสวยงามลายเขาสวยมาก
เนี่ยมันเดินโชว์เนาะดีมันไม่ได้นอนนั่งเฉยๆขอบใจนะจ๊ะแม่
เดินโชว์เลยขอบใจนะจ๊ะ น้องโคร่งเดินโชว์เลยครับ นี่มีมามองสบตาด้วย
เฮ้ยหนูอย่าปีนนะ
เดินโชว์เลย เยี่ยมมาก
มาจนเขาฉีดเลย โอ้ชอบมาค่ะ
ครับอันนี้เป็นโซนเสือโคร่งนะครับ ปรากฏว่าวันนี้เรามาเจอหนึ่งตัวนะครับ
ก็ต่อมาของเรานะครับผมก็จะเป็นบ้านของสิงโตขาวนะครับ
อืม
โอ้สิงโตขาว
ไปดักนอนอยู่ใส่นอกบ้านสองตัวเลย
<laughs> จะเจอเขาไหมเนาะนี่เนาะ
พอมันรู้ถูกว่าเราก็จะครับ โอ้นอนอยู่ตรงกลางถ้ำเลยครับ ทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียเลย
ไหนไหน
อ่านอน
อ๋อเจอแล้วครับ
บรรยากาศดีแล้วครับสำหรับ
อยู่กลางถ้ำเลยครับ
นอนอยู่ไกลไกล
ก็คู่นี้นะผมก็จะมีชื่อว่าเจ้าขวัญและข้าวนะครับผมตัวผู้ก็จะมีแผงคอนะครับ
นอนเว้ย
โอ้นอนเลยครับ
เขานอนนะครับ เขานอนอยู่เลยไม่เห็น
บรรยากาศดีแล้วครับผมสวัสดีครับ
<laughs> ไม่เห็นท่วงทีสง่างามของเขาเลย เขานอน เขาตื่นสาย <laughs> ต้องขออภัยที่เรามาเช้า <laughs> นี่ครับ ถ้าเขายืนเขาจะเป็น
เผลอๆอาจจะหลับตั้งแต่3 โมงนะครับผม
<laughs>
เอาส่วนใหญ่ก็นอนเนาะ
โอ้ นอนสบายใจเลย
น่ะนอน แต่นี่
ไม่มาโชว์เลย
ยังมีคู่ไงอยู่ด้วยกัน
นอนเฉย
ทุกท่านครับ เราจะมาดูเสือโคร่งนะครับ
อ๋อนอนเหรอ
เขานอนอีกแล้ว ตื่นสายจริงๆไม่ไหวนะเนี่ย ดู
เดี๋ยวเห็นเนาะ
นี่ไง นี่ใช่ไหม
นั่นไง อยู่ในถ้ำอยู่ในถ้ำ
แล้วเมื่อกี้เหมือนเดินอยู่นะ
อยู่ในถ้ำ
อยู่ในถ้ำนะครับ อยู่ในถ้ำ อันนี้รู้สึกจะเป็น เสือหลับนะครับ เสือหลับ
ไหนมันมีสองตัวนะพอ
เดี๋ยวจะไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เขาหลับอยู่นะครับ เนี่ยมีสองตัวนะครับ
บ่มาเนาะ
ทุกวันเนาะ เวลา 11 โมงเนี่ย
บ่เห็นแล้วอยู่ในถ้ำเว้ย
เนี่ยมีสองตัวนะครับ รู้สึกเขายังไม่ตื่นนะครับ เนี่ย ไม่ได้มาเดินโชว์ให้เราดูเลย นอนจัง
ถือว่างยา
ถูกวางยา
เจ้าหน้าที่ว่างยามาให้ออกมา ฉีดยานอน
ครับ อันนี้คือบ้านของเขานะครับ ดูบ้านของเขานะครับ
ตาเดินไปดูเสือดาวใช่ไหมเขาให้เดินไปดูใช่ไหม
นะครับน่าอยู่ไหมน่าอยู่ไหมใช่ให้เดินเองครับ
ให้อาหารเร็วกว่า
ไม่ ถ้ามาได้เวลาให้อาหารเขาก็จะออกมาเนาะ เรามาไม่ตรงเวลาเท่าไหร่
น่ะยังหางคือ
เจอแล้วครับ เสือดำ เสือดำพระเอกเรานะครับนะดูกำลังงุ่นง่านเลยนะ
ได้เลย
นั่น
อยู่ด้วยกันเลยเสือดำกับ
อยู่
โอ้อยู่ไกลพุ่น
เสือดาว
เสือดำ
โลเว้ย
เสือดาว เสือดาวนอนอยู่ใช่ไหม
ใช่
เสือดำเดิน
โอ้ยมันสิปั้นหมาเอาโลดเนาะ
อืม
สองตัวนอนอยู่ครับ ตัวหนึ่งสีดำนะครับ ตัวหนึ่งสี เสือดาว สีดาวนะครับเขาไม่เดินลงมาเลย
มึงมามึงไปโซ่ยังอยู่สูงอ่ะ
กลับไปกลับมาอีกครับ
นะครับ เห็นไหม
มันลงมาไกลเนาะ
มันเหมือนอีหางเลยมันทำท่าแบบนั้น
นี่บ้านเขานะครับ บ้านเขา ตัวนั้นไม่ยอมลุกเนาะ ไม่ยอมลุกเลย
ปลุกมันหมู่ลุกเนี่ยน่ะ เดี๋ยวเวลาแสดงแล้วเร็วๆลุกลุก
นี่เขามันจะไต่
ใช่ นะครับ ถ้าเรามาถูกวันนะครับเขาจะแสดงให้เราดูว่าเขากินอาหารแบบไหนนะครับ แต่วันนี้เรามาไม่ถูกวันนะครับ ก็เลย
ไว้โอกาสหน้า
ได้แค่ชมว่าเขาเดินกับเขานอนนะครับ
ป่ะ
ไปขึ้นรถขึ้นรถ
ดูต่อป้าปู่
แมวดำนะครับ แมวดำกับแมวดาวป่านะครับ
อ๋อ
นั่นเลยเห็นไหม
มันบ่ออกมาบ่ไปใส่
ตัวหนึ่งมันเศร้าเนาะเด็กๆบอกว่ามันเศร้าอีกตัวหนึ่งมันไม่เศร้า
มันหนีไปใส่บ่ได้แม่